ผ่ามาแล้วตาหนึ่งใช้เลนส์ระยะเดียว แต่พอจะผ่าอีกข้างหมอบอกว่ายังไม่ต้องผ่า อีกข้างสั้น หกร้อยห้าสิบ ควรทำเมื่อไหร่ให้แนะนำด้วยค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยหากเราผ่าต้อกระจกตามสิทธิการรักษาไม่ว่าจะเป็นบัตรทองก็ดี ประกันสังคมก็ดี สิทธิข้าราชการจ่ายตรงเนี่ยเกณฑ์ในการผ่าเขาก็จะคำนึงจากความเป็นเยอะ เช่นการมองเห็นเมื่อลองใส่แว่นแล้วเนี่ยแย่มากๆ แย่กว่าเท่าไหร่ เลนส์เข้มมากๆ เข้มกว่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นต่อให้เราเป็นคนที่สายตาสั้นมากเนี่ยซึ่งข้างหนึ่งเป็นเยอะทำไปแล้วแต่อีกข้างหนึ่งหากยังเป็นน้อยอยู่ไม่เข้าเกณฑ์ก็อาจจะไม่สามารถผ่าตัดโดยใช้สิทธิ์ได้ แต่ความยากของคนที่สายตาสั้นมากๆ เช่นเกิน หกร้อย ขึ้นไปเนี่ยเรามักจะมีปัญหา เพราะว่าข้างที่เราใส่เลนส์เข้าไปแล้ว อันนี้เราก็จะเห็นขนาดภาพใหญ่ใกล้เคียงของจริง ส่วนข้างที่เรายังต้องใส่แว่นที่ค่อนข้างหนามาก เราก็จะเห็นภาพขนาดเล็กลง ทำให้การรวมภาพเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่สายตาสั้นมากคำแนะนำก็คือทำทั้งสองข้างเพื่อให้การปรับตัวง่ายขึ้น ใช้ชีวิตง่ายขึ้น ใช้ร่วมสองตาได้ดี แต่หากเราใช้สิทธิ์การรักษาพยาบาลที่เป็นการเบิกจ่ายแบบนี้เขาจะต้องมีเกณฑ์ เราก็เลยต้องรอนานๆ เพราะฉะนั้นต้องชั่งน้ำหนักระหว่างลองเลือกสิทธิ์การรักษาอื่น เช่นชำระเงินเองไหวไหม หรือว่าเรารอหรือลองคุยกับคุณหมอเพิ่มเติมค่ะ